น้องโอ้ตื่นขึ้นมาในเวลาเช้า เพราะวันนี้พ่อและแม่จะพาน้องโอ้ไปเที่ยวสวนสัตว์ เมื่อไปถึงน้องโอ้ไปดูครอบครัวแพนด้า ยีราฟ ม้าลาย เสือ และสิงโต เมื่อถึงเวลาเที่ยง แดดร้อนจัดน้องโอ้และครอบครัวจึงนั่งพัก รับประทานอาหาร และไอศกรีมในเวลาบ่าย จึงเดินต่อเพื่อไปดูการแสดงของลิงสุนัขและช้างแสนรู้ เวลาเย็นพ่อและแม่พาน้องโอ้กลับบ้าน เมื่อกลับบ้านน้องโอ้จึงอาบน้ำและรับประทานอาหาร แม่เห็นว่าเป็นเวลาค่ำแล้ว จึงบอกให้น้องโอ้รีบเข้านอนเพราะพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียน